Hi สวัสดีค่ะ เนยญาณทิพย์นะคะ ก็เป็นคลิปนี้ก็เป็นคลิปของชาวราศีกุมนะคะ ของประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ทำคลิปไปแล้วล่ะ แต่ว่าคลิปก็มีปัญหาเนาะ กะว่าจะลงครั้งเดียว อ่ะไม่เป็นไร สำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่รู้จักนะคะ เนยญาณทิพย์ก็สามารถไปติดตามเนยได้นะคะ ที่ TikTok นะ ค่ะ ก็ TikTok ก็ไป search ดูได้เลยนะคะ แม่หมอญาณทิพย์เนยญาณทิพย์นะคะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านเลยนะ สำหรับท่านใดที่ติดตามเนยแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะ คืออยากให้มาเป็นแฟนๆกันยาวๆเลยนะ ติดตามกันเยอะๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเนยจะมีผลงานหรือมีอะไรที่แบบดีๆอะค่ะ เข้ามาแบบว่าให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับชมรับดูกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็มีการเปิดไพ่ไว้แล้วล่ะล่วงหน้าเนาะ ก็มาดูในส่วนของ ชีวิตนะคะของชาวราศีกุมประจำเดือนนะคะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมีความรักนะคะ ความรักแล้วก็ การงาน การเงินนะคะ การเรียนแล้วก็โชคลาภ อันนี้เนยก็จะดูในสไตล์ที่เป็นรูปแบบของเนยนะคะ ค่ะ ก็อาจจะเป็นดวงรวมนะคะ อาจจะตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็เอาไปพิจารณาดูนะคะ ฉะนั้นการการดูดวงเนี่ยก็คือเราต้องใช้สตินิดนึงเนาะ ก็ต้องแบบมันอาจจะตรงกับบางท่านอะถ้าไม่ตรงก็ ก็ ก็ไป ก็ไม่ต้องดูก็ได้ ก็ไม่ว่ากันเนาะ ตรงนี้ เออ นะ แล้วอย่างหนึ่งเราก็ทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่แบบ มาเตือนสติทุกคนหรือไม่ก็ให้แบบระวังให้ระวังสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะ เพราะเราอ่ะก็ปรารถนาว่าให้ทุกๆราศีอะค่ะเจอแต่เรื่องดีๆเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ปรารถนาให้แบบว่าทุกคนจะต้องเจอแต่เรื่องไม่ดีทั้งทั้งหมดนะคะ เพราะอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขนะคะ โอเค งั้นเรามาเข้าเรื่องของการดูดวงของชาวราศีกุมเลยนะคะอ่ะ ในเรื่องของความรักของชาวราศีกุมนะคะ อย่างที่เห็นอยู่ก็คือ สำหรับท่านใดนะคะที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้วนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังมีข่าวดีนะ สำหรับบางท่านก็อาจจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ มีการตั้งครรภ์แล้วก็อาจจะได้สมความปรารถนาสำหรับท่านใดที่ปรารถนาลูกชายอยู่ก็จะได้ลูกชายอย่างสมหวังนะคะ ตามปรารถนาเลยนะ หรือ ท่านใดที่เป็นโสดอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตชีวิตคู่ของคุณนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้แต่งงานนะ สำหรับท่านที่โสด ค่ะ มีเกณฑ์จะได้แต่งงาน สิ่งสิ่งไหนที่เราหวังไว้อะเราก็จะสมความปรารถนาทุกอย่างเลย ความรักนะคะ พอเราเราเหมือนกับว่าบางท่านเนี่ยได้มีการปลูกปลูกหมายว่าปลูกต้นรักไว้แล้ว อย่างเช่นแบบ มีการซื้อบ้านซื้อเรือนหอไว้เรียบร้อยเตรียมแบบแต่งอะไรเรียบร้อยเลยนะคะเนี่ย อ๋อ น่าอิจฉาจังเลยชาวราศีกุมนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานก็ดีก็ยินดีด้วยนะคะ ยังไม่หายไอไงก็เลยพูดมาชาร์จ ค่ะ โอ้นะ อะไรที่คาดหวังไว้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็เตรียมตัวไว้เลยนะ เป็นเจ้าสาว เป็นเจ้าบ่าวกันแล้ว โอเค ต่อไปจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ตอนนี้ก็ จริงๆชาวราศีกุมเนี่ยค่ะ เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน นะคะ สำหรับบางท่านเนาะ ตรงนี้มันจะนำพาท่านนะคะ ไปสู่ความสำเร็จ เพราะหนึ่งเลยท่านเป็นคนขยัน ขยันมากๆเลยเนาะ ถ้าเกิดท่านขยันแล้วตั้งใจทำงานไอ้สิ่งที่ท่านคิดอยู่ตรงตอนเนี้ย ให้ทำเลยนะ เพราะว่าจะประสบความสำเร็จ ต้องบอกว่าเดือนนี้ อืม ชาวราศีกุมอะค่ะ ค่อนข้างที่จะดวงดีมากเลยนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะ ดวงดีมากๆนะคะ ด้วยแรงของอาจจะเป็นเพราะว่า มันจะมีการโยกย้ายของดวงดาวอะเนาะ พระอาทิตย์กับพระศุกร์อย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้น เอ่อ อิทธิพลจะได้รับจากตรงนี้ค่ะ ชาวราศีกุมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้รับสิ่งดีๆจากตรงนี้ด้วยเนาะ ก็จะมีโชค มีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแน่นอนนะคะ มีข่าวดีเข้ามาให้กับชาวราศีกุมอย่างแน่นอน ทีนี้ว่าการจับจ่ายใช้เงินเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ เอ่อ อย่าละเลงกับการใช้เงินมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะ ชักหน้าไม่ถึงรังได้นะคะ อ่ะ ต่อนะคะในเรื่องของ การเงิน ต้องบอกว่าทุกอย่างตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่า <coughs> สภาพสภาวะการเงินของท่านเนี่ย ก็อยู่แบบปานกลางอะเนาะ ก็ระวังในการจับจ่ายใช้สอยนิดนึง ก็อย่างที่บอกไปนะคะ แต่ชีวิตก็มีความยั่งยืนแน่นอนค่ะกับการใช้จ่าย แต่ที่นี่ว่าเหมือนกับชาวราศีกุมอะค่ะ รออะไรบางอย่างอยู่ณตอนนี้เนาะ ไอ้ที่รออยู่เราก็ไม่รู้ว่ามั่นใจเป็นเงินหรือเป็นอะไรยังไงนะ ก็การเงินก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่ให้ระวังการใช้จ่ายก็เท่านั้นเนาะ อืม แต่ถ้าเกิดว่าณปัจจุบันเราใช้จ่ายอย่างถูกต้องอะ อนาคตอะยั่งยืนแน่นอนนะคะ อันนี้คือต้องระมัดระวังนะคะ อย่าใช้อะไรแบบสิ้นเปลืองมากเกินไปสำหรับชาวราศีกุมนะ อ่ะ ในเรื่องของการเรียนนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังเรียนและศึกษาอยู่นะ บอกได้เลยว่าตอนนี้คุณมีสภาวะความในใจเป็นบางอย่างที่แบบรู้สึกแบบร้อนใจมาก กุ้มใจมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความเครียดมากเลย เครียดเรื่องเรียน เรื่องการศึกษาไม่ว่าท่านนั้นน่ะจะเรียนอยู่ที่มหาลัยมัธยมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าศึกษาเป็นเรื่องอื่นๆนะคะ อยากจะให้ลดความเครียดตรงนี้ลง ไม่งั้นมันจะสูญเสียในเรื่องของการเรียนครั้งนี้ไปนะ แล้วสำหรับบางท่านเนี่ย เหมือนกับกำลังคิดหรือตัดสินใจอะไรอยู่นะคะ แต่ว่าการตัดสินใจครั้งเนี้ย ดูแล้วเหมือนจะได้ไปเรียนทางไกล ทางไกลในนาทีที่เนี้ยก็คืออาจจะไม่ใช่ที่บ้านใกล้บ้านแต่เป็นที่ไกลบ้านต่างประเทศหรือในประเทศหรือข้ามจังหวัดนะมันขึ้นมาแบบเนี้ย แต่ว่าคุณก็เปิดใจแล้วนะถ้าเกิดท่านใดนะคะชาวราศีกุมที่มีความตั้งใจจะไปเรียนต่างที่ต่างถิ่นหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะคะแนะนำว่าคุณไปแล้วคุณประสบความสำเร็จแน่นอนแต่ถ้าเกิดสำหรับบางท่านนะคะที่ยังเป็นโสดที่ยังไม่มีคู่ถ้าเกิดคุณได้เดินทางครั้งนี้คุณอาจจะได้ไปเจอเนื้อคู่นะคะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะจ๊ะอ่ะต่อนะคะในเรื่องของโชคลาภชาวราศีกุมต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะ คิดมาก คิดมากเรื่องอะไรคะ โชคลาภ คือต้องบอกอย่างนี้นะ ในเรื่องของโชคลาภถามว่ามีไหมมันจะมีก็ต่อเมื่อท่านเดินทางอย่างที่บอกไปนะคะท่านจะได้ไปเจอสิ่งดีๆจะไปเจอความโชคดีไอ้ตรงนั้นโชคลาภเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเงินทองหรือว่ามันจะเป็นสัตว์สองเท้าก็จะเรียกไปว่าอาจจะเจอผู้ชายหรือจะเป็นผู้หญิงหรือเนื้อคู่อะไรก็ว่าก็ว่ากันไปเนาะแต่ในเรื่องของโชคลาภถามว่ามีไหมต้องบอกว่ามีนะคะแต่มันจะมาจากการเดินทางแล้วก็มาจากการทำงานของเราถ้าเป็นการเสี่ยงโชคเนี่ยถ้า เสี่ยงได้ไหมได้แต่ถ้าเกิดเสี่ยงแล้วมันได้ขึ้นมามันก็เป็นทุกขลาภนะคะอันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ อืมขอสรุปดวงของชาวราศีกุมแล้วกันเนาะเด่นๆเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ มีครอบครัวแล้วนะคะแต่งงานแล้วมีสามีมีภรรยาแล้วตอนนี้ก็ กำลังได้รับสิ่งใหม่นะคะไอ้ที่เราเฝ้ารออยู่ก็อาจจะเป็นนะคะบุตรนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะในการแต่งงานก็ยินดีด้วยนะคะตรงนี้ก็คือท่านสมความปรารถนาแน่นอนนะอันนี้คือเป็นเรื่องเด่นๆของชาวราศีกุมแล้วก็จะมีในเรื่องของการงานนะคะที่เด่นๆเลยเนาะตอนนี้ก็สู้ๆแล้วกันนะคะเข้าใจอยู่ในเรื่องของสภาวะตอนนี้แหละแต่เชื่อเถอะว่าตามดวงดาวแล้วก็ชาวราศีกุมเนี่ยพอขยับเขยื้อนไปได้อยู่นะไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าแย่มากนะคะก็คือไปได้แล้วโดยเฉพาะที่เด่นมากๆเลยคือการเดินทางคุณจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ตอนนี้ที่ทำทำงานเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจากการเดินทางในครั้งนี้ นะคะ อ่ะ แม่หมอก็คงทิ้งท้ายไว้แค่นี้แล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปของแม่หมอยันทิพย์หรือเนยยันทิพย์เนี่ยค่ะอาจจะไม่ได้ทำยาวมากก็คือจะมาวิเคราะห์แล้วก็ฟันฟันฟันเป็นข้อๆไปเลยนะคะก็คือให้ระวังแล้วก็เรื่องดีๆอะไรที่มันจะเกิดขึ้นนะคะเป็นการเตือนสติในการใช้ชีวิตดำรงชีวิตประจำวันนะคะ อันนี้ก็ถ้าเกิดตรงกับใครดิฉันก็ดีใจด้วยนะคะถ้าเกิดไม่ตรงก็ไม่ว่ากันเนาะสำหรับบางท่านเพราะว่าดวงนี้มันเป็นดวงรวมนะคะก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะเนยญาณทิพย์นะคะก็ขอทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นี้เนาะถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ กด subscribe ติดตามให้เนยด้วยนะคะ ยินดีนะคะ ที่ได้รู้จักทุกท่านเลยนะคะ แม่หมอยันทิพย์เนยญาณทิพย์ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ